สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้นะคะ มีคนกำลังพูดถึงคุณไม่หยุด อ่ะเรามาดูว่าเขาพูดถึงคุณทำไมคะ พูดทำไม อยากรู้จัง ดูสิพูดทำไม มีคนกำลัง ใคร ใครพูดถึงคุณ พูดถึงคุณไม่หยุดพูดเรื่องอะไร แม่หมอจะเปิดอย่างละใบเนาะ ดูซิว่าเป็นใคร ขอใบนี้ ใบแรกขึ้น10ดาบแม่หมอมองอย่างนี้นะ คนที่พูดถึงคุณคือคนที่เขาไม่ชอบคุณ คือคนที่เขาเคยมีประเด็นกับคุณ คนที่เคยทะเลาะกับคุณ คนที่เคยหักหลังคุณ แม้กระทั่งเพื่อนก็ได้ ครอบครัวก็ได้ คนรักก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมแม่หมอจะพูดกว้างๆ นี่คือ เขาพูดถึงคุณ เพราะเขาไม่ชอบคุณ ทำไมเขาต้องพูดถึงคุณล่ะ เขาเคยมีประเด็นกับคุณแน่นอนเนี่ย10ดาบขึ้นใบแรกเลยเนี่ย บอกเลย เป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณก็ได้ แล้วแม่หมอบอกเลยนะ เดี๋ยวขอดูไพ่ไปต่อ เพราะว่าใบแรกมันขึ้น10ดาบแบบนี้ ขอดูไพ่ต่อหน่อยสิ แล้วมีอะไร คนที่พูดถึงคุณเนี่ย บอกตัวตนขึ้นมาก่อนเลยจ้ะที่พวกที่ไม่ชอบคุณอ่ะ เคยมีประเด็นกับคุณ เคยทะเลาะกับคุณอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นศัตรูคุณอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเพื่อนคุณที่เคยทะเลาะกัน แล้วไม่คบกันแล้ว เลิกคบกันแล้วอย่างนี้ก็ได้10ดาบนี่เป็นได้หมดเลยอ่ะ คุณมาดูเนี่ย ก็คือคนคนนั้นแหละ คนที่คุณมีประเด็นด้วย บางคนอาจจะมีหลายคนเนาะ อ่ะ ดูต่อ ขอใบนี้นะ โอ้โห เซเว่น เห็นไหม ก็ยังออกเหมือนเดิม คุณน่ะเป็นคนที่เด่นกว่าชาวบ้าน คุณน่ะเป็นคนที่มีความโดดเด่น ไม่เหมือนใคร เหมือนไพ่ใบนี้คุณสังเกตไหมผู้หญิงคนนี้โดดเด่นอยู่คนเดียวเห็นไหม มีแต่คนเขารักคุณเนี่ย แต่ยิ่งคุณมีแต่คนรักอ่ะ เขาจะไม่ชอบคุณอ่ะ คุณเข้าใจไหม คนที่ไม่ชอบคุณอ่ะ คนที่คุณเคยมีประเด็นด้วย มันบ่งบอกเลย คนที่เคยมีประเด็นกับคุณ คือคนที่เคยรักคุณ คนที่เคยชอบคุณ เป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าก็ได้ หรือเพื่อนเก่าคุณก็ได้ หรือแฟนคุณก็ได้ มันรวมได้หมด เนี่ย คุณดูดิ Seven Wands ขึ้นกับ Ten Swords อ่ะ มันบ่งบอกเลยอ่ะ คนที่เคยให้ข้อคิด คนที่เคยให้คำปรึกษา คนที่เคยเป็นเพื่อนคุณ หลักๆเลยนะ อันนี้ พูดถึงคุณไม่หยุดเลย คุณลองไปคิดว่าเป็นใคร ดูซิว่าพูดเรื่องอะไร อยากรู้ พูดทำไมอ่ะทำไมต้องพูดถึง พูดไม่หยุดด้วย พูดเพื่อ ใช่ไหม แหม แม่หมอ อ่ะ ดู ขอไปนี้นะ พูดว่าตอนนี้ คุณดูเป็นคนที่ไม่แคร์ใครเนาะ ดูเป็นคนที่ แล้วตัวคุณเป็นอย่างนี้นะ ดูเป็นคนที่ไม่แคร์ใคร ตั้งดาบรอแล้วอะคุณดูดิ ตัวคุณอะ เขาพูดว่าตอนนี้คุณดูดี คุณดูสวย คุณดูแบบ เหมือนเนี่ย Queen Sword เนี่ย เป็นคนที่ตรงแล้วไม่ชอบ ตามใคร เขาพูดเรื่องคุณไม่ชอบตามใคร คุณเป็นคนคิดคนเดียวทำคนเดียว แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าไงพูดง่ายๆเลย เขาพูดว่าตัวคุณมีความมั่นอกมั่นใจตัวเองมาก คนที่เขาพูดถึงคุณก็คือคนที่เขาเคยทะเลาะกับคุณนั่นแหละ คนคนนี้เลย ทุกคนที่เคยทะเลาะกับคุณน่ะ เขากำลังพูดถึงคุณเรื่องนี้ เขามองว่าคุณเหมือนคุณไม่ได้เป็นคนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะใบแรกเพราะใบนี้มันเป็น Seven Wands เนาะมันบ่งบอกถึง ตอนนี้คุณเป็นแบบเนี้ย ดูดุ ดูเงียบดูขรึม ดูเป็นคนที่แบบ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มันเป็นเหมือน มันไม่ใช่ว่าคุณดูดุนะหมายถึงพลังงานของคุณมันดูดุ มันดูแบบว่า มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ไม่กลัวใคร แม้กระทั่งเป็นเพื่อนกันมาก่อน คุณก็ไม่เว้นประมาณอย่างเงี้ย คุณเป็นแบบนี้เลย เขาพูดเรื่องนี้แหละ พูดเรื่องคุณเรื่องนี้แหละ เหมือนจะไม่ยอมให้ใครมารังแกได้อีกแล้ว ประมาณอย่างนั้น แล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คุณดูมีแมว แมวเปรียบเสมือนอะไร 9ชีวิตถูกปะ ถึงคุณจะเจ็บหรือล้มมาแล้วเนี่ย ไพ่ใบแรกขึ้น10ดาบอะ ล้มมาแล้วอะ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้จ้ะ คุณสู้ได้อีก คุณสู้ต่อ คุณเป็นคนที่สู้อยู่แล้ว Seven Wands อะคุณเป็นคนที่ต่อสู้อยู่แล้ว ต่อสู้ลำพังด้วย ไม่มีใครมาช่วยคุณนะ คุณลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณสู้ตัวเอง คุณสู้ด้วยตัวเองได้ คุณทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาสอนด้วย ไม่มีใครมาบอก คุณฮึดสู้ด้วยตัวเองขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้อ่ะใบนี้นะ นี่แล้วตอนนี้มีความสุขมาก คุณมีความสุข คือถ้าคนมาดีคุณก็มอบสิ่งดีให้ มาดีก็ให้สิ่งดีๆ แต่ถ้ามาร้ายหรือคิดไม่ดีกับคุณนะ ก็จะเจอคุณตั้งดาบอย่างงี้ รอฟันอะคุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้คน ไม่รู้ทันคนอะคุณเป็นคนที่ฉลาดอะรู้เท่าทันผู้คน เพราะคุณเจอ10ดาบมา คุณรู้หมดแล้วอะรู้ทุกอย่าง อะไรที่แบบทำให้คุณแบบ เสียนิดนึง หรือไม่ดีกับคุณนิดนึง หรือแม้แต่คำพูดหรืออะไรก็ตามนะ ร้ายมาร้ายกลับดีมาดีกลับแบบนี้เลย ประมาณอย่างนี้เลยตัวคุณนะตอนนี้ คนที่เขาพูดถึงคุณคือเขาพูดถึงเรื่องนี้เลย การที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบรักสัตว์อะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่รักสัตว์นะ เป็นรักคนอื่นนะ แต่อย่าไปยุ่งกับคุณเวลาคุณโมโหอ่ะ อย่าได้ไปยุ่งกับคุณหรือไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจอะไรเงี้ย คุณเป็นแบบนี้เลย เขาพูดเรื่องนี้แหละ มีความดุแต่ก็มีความใจดีอยู่ ไม่ใช่ว่า ใครมาทำดีด้วยก็จะดุใส่ไม่ใช่ คือเหมือนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ ขอใบนี้นะ โอ้โห นี่ และเป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ชอบทำให้คนอื่นๆได้อึ้งกับตัวคุณด้วย ตัวคุณอะ อึ้งกับตัวคุณ คุณดูไพ่ดิ ไพ่คุณใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย3ใบ แต่ใบแรกมันขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าทำไมเขาถึงพูดถึงคุณ เพราะคนที่พูดถึงคุณก็คือคนเก่าๆคุณนั่นแหละ คนที่คุณเคยทะเลาะกับเขา คนที่เคยเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วไม่ถูกกันแล้วตอนนี้ประมาณนี้ หรือเป็นแฟนเก่าก็ได้ แล้วไม่ถูกกันเลิกกันโดยแบบไม่ดีอะไรเงี้ย หรือครอบครัวก็ได้นะ เพราะ10ดาบนี่ได้เป็นได้หมดเลย พี่น้องได้หมดเลย เพื่อนเก่าๆที่ทำงานเก่าๆ เจ้านายเก่าๆได้หมด มันบ่งบอกเลยว่า คือตอนนี้ที่เขาพูดนะเขาเห็นคุณแบบมีชีวิตที่ดีกว่าพวกเขาอะ คุณดูนะไพ่ The Emperor คุณได้ไพ่ The Emperor จักรพรรดิเลยนะ แค่พลังงานของคุณอ่ะมันก็บอกพวกเขาแล้วว่า คุณน่ากลัว มันเป็นพลังงานที่ทำให้พวกเขาต้องพูดถึงคุณอ่ะ เพราะพลังงานคุณมันไม่เหมือนคนทั่วไป มันเป็นพลังงานที่แบบว่า อยู่คนเดียวได้ แล้วเป็นคนที่แบบว่า ใครมาทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ คือรู้หมด รู้ทันเขาไปหมด เข้ามาแบบดีหรือไม่ดีคือรู้หมด ดีแบบเสแสร้งก็รู้ คือรู้หมดประมาณอย่างนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วอะ คุณดูนะ ไอ้มงกุฎอันนี้เหมือนเขากวางเลยคุณดูนะ เขากวางอะเปรียบเสมือนอะไรล่ะ เหมือนเรดาร์รู้หมด ดูผู้คนออกหมดอย่างเงี้ย อ่ะต่อดูซิแล้วมีอะไรอีกคนที่พูดถึงคุณไม่หยุด ทำไมต้องพูดล่ะ อิจฉาเหรอ หรือยังไง ใช่ไหม ไม่บอกว่าน่าจะอิจฉาแหละ อ่ะใบนี้นะ โอ้โหคุณดูไพ่คุณดิ คุณดูไพ่คุณดิ เดี๋ยวแม่หมอขอเรียงหน่อยนะ เดี๋ยวว่าแม่หมอ <laughs> เหมือนโรคจิต คุณดูไพ่คุณ เด่นเกิน ตอนนี้ดูเหมือน star เลยมีออร่ามาก เหมือนออร่าตามส่องคุณอยู่ตลอดเวลา จะกินจะนอนจะเที่ยวจะอะไรก็เหมือนมีไฟส่องอยู่ แล้วคุณจะโดดเด่นมากเลยนะ เวลา เขาเรียกอะไรนะ The Star ใช่ไหม เวลาอยู่ในที่มืดๆ มันจะดูแบบมีออร่ามากใช่ไหม เราจะไม่เห็นดาวตอนกลางวันเนาะ เราจะเห็นตอนกลางคืน มันบ่งบอกถึงตัวคุณอะ ถึงคุณจะอยู่กลางวันหรือคุณจะอยู่กลางคืนนะ ยิ่งคุณเงียบหรือคุณนิ่ง คุณไม่สนใจคนอื่น คุณยิ่งดูมีออร่า เปรียบแบบนี้เลย คุณยิ่งดูเด่น ดูโดดเด่นกว่าชาวบ้าน ดูโดดเด่นกว่าคนที่คุณรู้จักหรือคนข้างๆคุณแม้กระทั่งครอบครัวของคุณ คุณก็เด่นกว่าพวกเขา การที่คุณเงียบๆเนี่ยแหละ ยิ่งทำให้คนอื่นเนี่ย รู้ว่าคุณมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบ ดึงดูดอะดึงดูดผู้คนเข้ามาดูคุณอะเหมือน The Star The Star ดาวเนี่ยมันก็ดึงดูดเรานะ เราก็ชอบดูดาวถูกไหมนั่นแหละเหมือนกัน คุณดูไพ่คุณนะ จะไม่ให้เขาพูดถึงคุณไม่หยุดได้ยังไงวิใบนี้ออกมา มันโดดออกมานะ ไม่รู้เห็นไหม เมื่อกี้แม่หมอไม่ได้เห็นกล้องนะ มันโดดออกมาก็เอาใบนี้แหละนะหมูนี่ พูดเรื่องครอบครัวมีความสุข ในบางคนนะ ไม่ได้มีความสุขแค่กับครอบครัวนะ พ่อแม่แฟนหรือ ครอบครัวของตัวคุณอ่ะ คุณก็มีความสุขแล้วร่ำรวยมาก ดูร่ำรวย ดูร่ำซำ ดูมีความสุขที่แบบ จะมีมากมีน้อยก็ดูมีความสุขอะประมาณอย่างเงี้ย มันจะไม่ให้ทางคนอื่นเขาพูดได้ไงอะเขาอิจฉาคุณนะแม่หมอว่า มันเป็นความรู้สึกแม่หมอนะเขาอิจฉาเพราะไพ่ใบแรก มันขึ้นกับ Ten Swords ด้วยเขาอิจฉาที่ชีวิตคุณมันดีกว่าเขามีความสุขกว่าเขา ถ้าคุณมีแฟนคุณก็ได้แฟนที่ดีรักคุณ ไม่เจ้าชู้ครอบครัวแฟนก็รักคุณด้วย แบบนี้เลย คุณเป็นแบบนี้ไหม เขาอิจฉาคุณ เขามองว่าทำไมคุณได้ทำไมตัวเขาไม่ได้ ประมาณอย่างเงี้ย คนที่เขาพูดถึงคุณนะ หรือชีวิตคุณไปได้ดีกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ แต่ไพ่แรก Ten เหรียญเนี่ยขึ้นมาความร่ำรวย คุณอาจจะร่ำรวยจากครอบครัว หรือแฟนของคุณหรือที่ทำงานคุณก็ได้ ร่ำรวยด้วยตัวเองก็ได้ และตอนนี้คุณมีความสุขมาก ชีวิตคุณมีแต่คนเขาอยากได้ คนที่อยากได้คือคนที่เคยทะเลาะกับคุณ จริงๆ คนคนนี้แม่หมอมีความรู้สึกนะ คนคนนี้จริงๆเขาก็ชอบคุณนะ แต่ด้วยความที่เขาเคยทะเลาะกับคุณ เขาเลยกลายเป็นแบบ ไม่ชอบคุณอะ ไม่ชอบเพราะอิจฉา อิจฉาที่คุณมีดีกว่าเขาแล้วได้ดีกว่าเขา เจอครอบครัวที่ดี มีคนที่เข้ามาหาคุณที่ดี แฟนของคุณดี ครอบครัวของแฟนคุณดีอย่างเงี้ย มันมีพลังงานขึ้นมาแบบนี้ให้แม่หมอพูดนะ ตัวคุณน่ะ เจอแฟนดีแล้ว ครอบครัวของแฟนก็ดีกับคุณด้วย ประมาณนี้ มันทำให้พวกเขาอะ พวกที่เขาพูดถึงคุณ พูดไม่หยุดเลยนะ ตอนนี้พูดเรื่องคุณไม่หยุดเลย นี่เขาไปนี่นะ น่ะ เห็นปะ จริงๆด้วย แล้วคุณน่ะไม่ได้สนใจคนพวกนี้เลยนะ ตัวคุณน่ะไม่ได้สนใจเลย คุณอยู่เฉยๆนิ่งๆของคุณนี่แหละ ทำอะไรโดยที่แบบไม่บอกใครด้วย มันยิ่งทำให้คนพวกนั้นยิ่งพูด เมาส์อ่ะ เหมือนเมาส์คุณอ่ะ เมาส์มอย เมาส์มอยเรื่องคุณเลย หัวข้อนี้ได้เหมือนกันเนี่ย เมาส์มอย มีคนกำลังเมาส์มอยคุณเนี่ย เมาส์มอยเรื่องนี้แหละ แล้วเขามองว่าคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจพวกเขาเลย เขาจะว่าคุณหรือติคุณหรืออะไร คุณก็ไม่ได้สนใจ ตอนนี้คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณแล้ว คุณมีความสุขอยู่กับเงินของคุณ อยู่กับบ้านคุณแล้ว ประมาณนี้ อยู่กับสิ่งที่คุณทำ ประมาณอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มองว่าตอนนี้คุณไม่ได้สนใจพวกเขาแล้ว เหมือนพวกเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว แต่จริงๆแม่หมอไม่รู้ว่าคนเนี้ยเขาอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่า แม่หมอมีความรู้สึกว่า เพราะไพ่มันออกมาใบแรกมันเป็น10ดาบเนาะ แล้วแถวล่างมันเป็น 10 เหรียญ แม่หมอมองนะ คนคนนี้อาจจะเคยทะเลาะกับคุณ แล้วกลับมาดีกับคุณ มาดีกันแล้วนะ แต่เขาต่อหน้าคุณหรือเจอคุณเขาก็จะทำเป็นพูดดีหรอก แต่เขามีความอิจฉาคุณอยู่ในใจลึกๆของเขา คนคนนี้ แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณไม่สนใจเขาด้วย เขารู้ว่าจริงๆคุณก็แค่แบบกลับมาเป็นเพื่อนกันหรือกลับมารู้จักกันเหมือนคนรู้จักเฉยๆ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน เหมือนที่ตอนที่พวกคุณยังรักกัน ประมาณนี้ แม่หมอมองนะว่าบางคนนะเคยทะเลาะกับคนคนนี้แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับคนคนนี้อยู่ แล้วกลายเป็นเหมือนไม่ได้ชอบกันน่ะ แต่ตัวคุณน่ะเฉย แต่ตัวเขาอะเหมือนเห็นคุณดีกว่าแล้ว เลือกที่จะพูดเรื่องคุณเมาท์มอยเรื่องคุณกับเพื่อนๆเขาประมาณนี้ เพื่อนๆเขาบางคนอาจจะรู้จักคุณ หรือบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักคุณ อาจจะได้ยินคำพูดของเขาคำพูดที่เขาไปพูดกับพวกเพื่อนๆเขาเกี่ยวกับคุณ อาจจะได้ยินเรื่องคุณมาจากอย่างนั้น มาจากตัวคนที่เขาเคยมีประเด็นกับคุณอะคนที่ไม่ชอบคุณอะแล้วคนพวกนั้นเขาก็จะยิ่งเหมือนอยากรู้ เหมือนยิ่งอยากรู้ อยากจะรู้ไปด้วยประมาณนี้ก็คือเพื่อนของคนนั้นแหละ ประมาณนี้นะอ่ะต่อ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจใครเลยนะ คุณอยู่คนเดียวเลยจ้ะ นอนนิ่งเหมือนนี่ สี่สอดเห็นไหมนิ่งจ้ะ ไม่สนใจ นิ่งแต่มีพลังงานความดุอยู่ในนั้น มีเสียงไปแล้วไหมอย่าว่าแม่หมอนะ อ่ะ นี่ขอไปนี้ เห็นปะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ เป็นคนที่ฉลาด รู้อะไรหลายอย่างมาก ฉลาดเกินด้วย เกินผู้เกินคนเกินหน้าเกินตาเกิน พูดคำนี้ก็ได้ เกินหน้าคุณอะคุณเนี่ยภายนอกคุณอาจจะดูเหมือนเนี่ยเฉยๆ ดูเหมือนไม่รู้อะไร แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ คุณนี่รู้ยิ่งกว่ารู้จ้ะ บอกเลยว่ารู้ยิ่งกว่ารู้ เข้ามาทำแค่พูดหรืออยู่นั่งอยู่ใกล้ๆคุณก็รู้แล้วว่าคนคนนี้คิดอะไร อย่างนี้เลยนะ คุณแม่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีความรู้จากยังไง แต่คุณเป็นคนที่ เวลารู้เรื่องของคุณมักจะเจอ แบบมองไม่เหมือนคนอื่นอะมองผู้คนทั่วๆไปไม่เหมือนคนอื่น แล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณมองอะมันเป็นนิสัยของคนคนนั้นอะ คนที่เขามารู้จักคุณหรือมาอยู่ใกล้ๆคุณอะแค่คุณอยู่ใกล้ๆคุณก็รู้แล้วว่าคนคนนั้นเป็นยังไง ประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนที่รู้นะแต่ไม่เคยพูดอะไรนะ แม้กระทั่งใครว่าคุณหรืออะไร คุณรู้หมดแหละ แต่คุณไม่พูด คุณไม่พูด ไม่ว่าด้วย เจอหน้าก็ยิ้มให้คุย แต่คุยเฉยๆไม่ได้อยากจะไปสนิทด้วยนะประมาณนี้ อ่ะต่อนะ ดูซิแล้วมีอะไรอีก ขอใบนี้แม่หมอขอใบนี้เลย นี่ เอกเหรียญเห็นไหม8เหรียญเอ้ย8ครับแม่หมอพูดผิด8ครับ การทิ้ง คุณไม่ได้สนใจคนอื่นแล้ว ไม่ได้สนใจคำพูดหรือการกระทำของใครหรืออะไร ตอนนี้คุณอยู่กับความสุขของคุณ คุณมีความสุขกับคุณ ในบางคนอาจจะมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงก็ได้เหมือนแมวนี้ อยู่ข้างคุณเลย มีความสุขหรือบางคนเนี่ย ไปท่องโลกแล้ว ไปทำงานที่อื่นหรือ ใช้ชีวิตของตัวเองอะในแบบของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองอยากทำในบางคนทำในสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้ว แล้วคนพวกนั้นเขาพูดถึงคุณนะเขาพูดเรื่องนี้ จะพูดง่ายๆเลยเหมือนคุณไม่ได้ให้ค่าคนพวกนั้นเลย ทุกคนที่พูดเรื่องคุณนะคุณไม่ให้ค่าสักคนแม้แต่ครอบครัวของคุณคุณก็ไม่ให้ค่า ประมาณนี้เลยนะคุณนี่เป็นคนเด็ดขาดมาก อ่ะขอใบนี้นะ เห็นปะเอ๊ะ The Fool บอกแล้ว คุณไม่สนใจใครค่ะ ใช้ชีวิตในของตัวเองแบบอิสระเลย อยากทำอะไรทำอยากไปไหนไป อยากจะพูดอะไรอยากจะคุยกับใครก็คุย แต่คุณไม่คุยหรอกคุณอยู่คนเดียวคุยกับพวกนกพวกปลาพวกแมวนู่น คุณไม่คุยกับผู้คน เพราะคุณรู้แล้วอยู่กับผู้คน มัน toxic อะ อยู่กับพวกแมวพวกนกอะไรดีกว่า คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ยังได้พูดไงยังได้พูดออกไปประมาณเนี้ย แล้วคนพวกนั้นเขาพูดถึงคุณไม่หยุด พูดว่าตอนนี้ชีวิตคุณมันเหมือนแบบ ดีเนาะอยากเป็นเหมือนคุณเขาอยากเป็นเหมือนคุณคุณเข้าใจไหม เขาดูเขาตอนแรกเขาอาจจะสบประมาทคุณว่าคุณดูไม่เก่งดูไม่แกร่งดูเป็นคนไม่สู้คนอะไรเงี้ย เพราะคุณเจอ10ดาบมาแม่หมอมองนะ10ดาบของที่คุณเจออาจจะเป็นเพราะคุณใจดี ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดี เพราะเนี่ยคุณดูไพ่ดิแต่ละใบมันเป็นการเหมือนมอบให้ผู้คนอ่ะ แต่คุณอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมาจนกลายเป็นแบบ กลายเป็นคนเก็บตัวกลายเป็นคนที่แบบว่า ไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้วเหมือนรู้แล้วอะเหมือนรู้แล้วเหมือนเป็นเวอร์ชั่นคุณอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยเวอร์ชันที่แบบใจดีใจดีโดนให้เขารังแกเนี่ยไม่มีแล้วเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบฉันจะเป็นอิสระในแบบของฉันฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำประมาณนี้ อ่ะต่อนะ แม่หมอรู้สึกพูดเยอะขออีกใบหนึ่ง <laughs> อ่ะขอใบนี้นะ นี่เห็นปะ นี่อยากทำอะไรก็ทำ เหมือนเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของคุณอย่างที่แม่หมอบอก เป็นเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชันที่แบบว่าไม่สนใจใครเนี่ยฉันอยากจะทำฉันอยากจะไประบายสีวาดรูปอยู่ที่บนเขาหรืออะไรฉันก็ไปแล้วเห็นไหมเนี่ยเหมือนมีไม้กวาดมันบ่งบอกเหมือนคุณอะขี่ไม้กวาดมาที่เขาเนี่ยเหมือนอันนี้เป็นเหมือนเขาเนาะหรือเป็นที่ไหนก็ไม่รู้แม่หมอดูแล้วเหมือนเป็นแม่น้ำมีแม่น้ำมีภูเขาด้วยเห็นไหมแล้วมีแมวตามด้วยนะ คุณอยู่กับสัตว์คุณ คุณอยู่กับนกปลาแมวหมาของคุณอะประมาณอย่างนั้นอะคุณไม่สน แต่ถ้าคนมีแฟนแม่หมอมองว่าคุณก็อยู่กับแฟนคุณแหละ มีความสุขกับแฟนเพราะใบแรกแถวสองขึ้นอันนี้ อยู่กับครอบครัว แต่บางคนมีลูกแล้วด้วย มีลูก มีน้องหมา มีน้องแมวเนี่ย อยู่กับน้องแมว อยู่กับน้องหมาดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ แล้วพวกนั้นที่เขาพูดก็พูดเรื่องนี้แหละ คุณอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ เขากำลังพูดเรื่องเวอร์ชันใหม่ของคุณอะ <laughs> จริง ๆ อันเนี้ยพูดได้หลายหัวข้อมากเลยนะ ตั้งหัวข้อได้หลายอย่าง เป็นเวอร์ชันใหม่คุณก็ได้นะตัวคุณในเวอร์ชันใหม่อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราถามคนกำลังพูดถึงคนพูดถึงเนี่ยแหละเวอร์ชันคุณ <laughs> อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะแม่หมอไม่พูดต่อแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่ทำบุญมาให้แม่หมอหรือร่วมให้ค่าครูแม่หมอ ส่วนหนึ่งแม่หมอแบ่งไปทำบุญนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้สิ่งที่คุณให้แม่หมอมาได้รับกลับพันเท่าร้อยเท่าหมื่นเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ